โอ้สุดยอดครับ <laughs> ขอถ่ายเลยนะขอถ่ายเลยนะครับ โอ้ยไซส์ โหสวยมากครับนะ กำลังจะ อย่างโหดอะ มาในตัวเห็นไหมนี่ตามมาใกล้ๆอะไรอย่างนี้เลยนะเฮ้ยไซส์เดียวกันเลยเหมือนคู่กันเลย มานะฮะหมึกซาซิมิสดๆนะครับจากทะเลสัตหีบเมื่อกี้เลยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆสายหนวดนะฮะและทาสแมวที่เคารพรักนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวฉันต้องได้กินหมึกนะฮะ ช่วงนี้ก็ยังวุ่นวายอยู่กับปลาหมึกอยู่นะ ยังไม่ไปไหนฮะยังเอาหมึกให้จบก่อนนะครับ มันยังรู้สึกว่ามันไม่เต็มที่นะ ก็เข้าเรื่องเลยละกันวันนี้ผมอยู่หน้าอำเภอสัตหีบนะฮะนี่ตรงสะพาน ท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบนะครับก็วันนี้ผมพาเพื่อนพ่อนะมาตีกอล์ฟอยู่ใกล้ๆนี่แหละ แล้ววันนี้ตอนเย็นจะไปกินอะไรกันด้วยก็เลยว่า จะมาลองหาหมึกดูแล้วเดี๋ยวไปทำซาซิมิให้แกกินนะ ผมมาอาทิตย์แล้วมารอบนึงก็ล่ะผมได้ตัวเล็กไป2ตัวแต่มีน้าคนนึงอ่ะเขามาตกตรงนี้ผมลงเป็นคลิปสั้นเอาไว้นะเขาได้หมึกหอมตัวเบลเลอร์เลยนะ อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว อุ้ย โอ้โหมาถึงก็โดนเลย
เลยฟังเลย
หอมตัวเบลเลอร์เลยนะ เห็นป่ะเห็นป่ะหนูหนามาถึงจะมาถามแล้วหน่อยนะเขาโดนก่อนแล้ว โอ้แน่นอนแน่นอน ยกได้ไหมนะ โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย โอ้สุดยอดครับ <laughs> ขอถ่ายเลยนะขอถ่ายเลยนะครับ โอ้ยไซส์ โหสวยมากครับนะ กำลังจะเดินมาถามเลยว่าหมึกมีหมึกไหมนี่นะเอาขึ้นมาให้ดูก่อนเลย ตรงจุดนี้เลยนะครับ วันนี้โอ้โห มาถึงก็เดือดเลย ไม่ใช่หมึกเดือดนะลมกับคลื่นนะครับ <laughs> โอ้ยอย่างเดือดอ่ะเอ๊ะ เหมือนจะมีฝนเลยนะเมฆฝนตึงเลยนะครับ โอ้ยากเลยนะเนี่ยยากเลยนะเนี่ย แต่ไม่สนละมาแล้ว ยังไงก็ต้องจั่วได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน ก็เดี๋ยว จัดเลยแล้วกันนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ อย่างน้อยก็ต้องได้สัก ตัวเล็กก็ต้องสัก3ตัวนะก็ได้จานหนึ่งนะแต่ตัวใหญ่ก็ตัวเดียวพอเลยจบ โอ้น้ำขุ่นคักเลย ลมแรงด้วยอ่ะ ตีตรงนี้เดี๋ยว อันนี้เป็นหมายดังสัตหีบเขานะ มันจะมีท่ออยู่ตรงนั้นนะฮะ เนี่ยมันจะมีแนวท่ออยู่ ตีเลยท่อไม่ได้นะตีเลยท่อนี่โยติดนะฮะ ส่วนน้ำวันนี้ก็ประมาณนี้เลย ได้อยู่นะได้อยู่นะเวลานี้ วันนี้เป็นวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับวันหวยออกนะฮะ ก็ตีไป 5-6 ไม้นะมัน ไม่มีตัวจับก็เดี๋ยวจะเดินเดินล่อๆไปนะครับ เธอบอกว่าหัวเรือนี่หมายเด็ดนะ เดี๋ยวลองตีดูออกตีสวนลมด้วยนะ ต้องลองไม่ได้ฮะยังไงก็ต้องหาให้ได้ครับวันนี้ฮะ แล้วเดี๋ยวไปหยุดนู่นนะที่ตรงทุ่นเล็กๆตรงนู้นนะไกลๆนู่นเลยนะ ตอนนั้นได้2 ตัวนะแต่ตัวนิดนึงตัวเท่านิ้วชี้เนี่ย แล้วปล่อยไปแล้ววันนี้ไม่ปล่อยนะวันนี้จะเอาไปซาซิมินะ จอดตรงทุ่นเลยดีกว่าเพราะน้ำมันตื้นอ่ะ ไปตรงทุ่นมันจะดูลึกหน่อยนะครับ เอารถไปจอดใกล้ๆเลยดีกว่า ก็มาตรงทุ่นเล็กแล้วนะครับ ทุ่นเล็กอยู่ตรงสมาคมกีฬาแข่งเรือใบนะ มันจะเป็นทางลาดลงเรืออย่างนี้นะครับ เอาไว้เอาเรือลงได้ มีทุ่นเล็กๆให้อยู่ ผมก็จะตีเลียดหินเนี่ยเลียดชายหินมาอย่างนี้แหละ วันนั้นก็ได้อย่างนี้นะตีเลียดหินมานะครับ โหแต่ขยะเยอะไปหน่อย เสียดายลมแรงไปหน่อยนะ โหถ้าไม่มีลมนี่สวยเลยฮะ เฮ้ยโดน ขยะหรือเปล่า น้องไม่สู้เลยอ่ะ <laughs> นะมาถึงก็ขยะเลยนะ จับเหมือนหมึกเป๊ะ แค่ไม่สู้แค่นั้นเอง อ่ะ ทำความดีฮะเก็บขยะให้ฮะ มาแล้ว โดนนะครับโอ้โหได้ทั้งนั้นน่ะ มั่วๆนะเนี่ย เฮ้ยไซส์ดีด้วยครับ นี่มาแล้วตัวหนึ่ง นี่ไม่ได้ถ่ายตอนกัดนะเพราะว่าผมกลัวทิ้งเวลานานโอ้ย ใส่ถุงเลยเดี๋ยวมันจะเลอะที่เขาฮะ ได้ซาซิมิแล้วป้าผมได้ซาซิมิแล้ว เอาตัวให้ถุงมันนิดเดียว <laughs> พอปะเนี่ย มีตัวนะตอนแรกนึกว่าจะไม่มีนะครับเพราะว่าลมมันแรงด้วย ผมตีเข้าไปข้างๆหินนะมันจับนะนี่มาแล้วตัวหนึ่งนะ ใช้ได้อยู่ได้อยู่ถ้าอย่างเงี้ยสัก2 ตัว 3 ตัวนี่ได้จานหนึ่งเลยนะ หาต่อหาต่อ ตีเข้าไปข้าง ข้างกองหินนะทิ้งลงพื้นไปเลยนะขูดกับพื้นมามันจับนะฮะ แหมไม่ได้กดถ่ายตอนมันจับนะ ว่าตีไปหลายไม้แล้ว มันไม่เอาเลยก็นึกว่าจะไม่มีนะแล้วก็ดูมันจะเปลืองแบต มีหนึ่งต้องมีสองครับอย่างนี้ เฮ้ยจับมา โตน ไม่ติดนะใช้ได้อยู่ อุ้ย ยังโหดอะ มาอีกตัวเห็นไหมนี่ตามมาใกล้ๆเลยอย่างนี้เลยนะเฮ้ยไซส์เดียวกันเลยเหมือนคู่กันเลย โหแบบไม่ยอมปล่อยง่ายๆอ่ะ อุ้ยสองตัวแล้วนะไซส์สวยสองตัวเลยที่นี่ ไม่ธรรมดาครับหมายนี้ ของจริงฮะ เฮ้ซาซิมิครับซาซิมิได้แน่นอนครับอย่างนี้เพราะไซส์มันดีอยู่นะ ได้จานหนึ่งแล้วล่ะดูท่าทาง เดี๋ยวเก็บต่อครับโอ้โหมันตามมาแบบ ไล่มาเห็นตัวเลยมันมาจับอยู่ตรงนี้นะ เห็นวิ่งไล่มาแต่ไกลเลยอ่ะเมื่อกี้ <laughs> หมึกมันหมึกแว้นนะ มันโหดอ่ะ มันไม่รีรอที่จะจับเลยนะมันไม่จ้องเลยนะมันไล่กวด หลุดไปทีนึงแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วผมก็ลงไปใหม่มันวิ่งไล่จับมันกัดเหมือนเป็นลูกปลาเลยนะเมื่อกี้ มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า ชักมันฮะตรงนี้อันนี้ขนาดลมแรงนะ นี่ถ้าลมเบาๆน้ำสวยๆนี่จะขนาดไหนครับหมายนี้ ดูเหมือนไม่มีตัวนะสภาพอากาศกลับมีทั้งนั้นน่ะ เกือบถอดใจแล้วนะ <laughs> ป้าโทรบอกว่าตีไม่ได้นะฝนตกหนักครับ <laughs> แต่ก็น่าจะตกนะเพราะสนามกอล์ฟมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละตรงนั้นเมฆฝนดำปีเลยนะ โอ้กำลังสนุกเลยไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวไปดูต่อที่ร้านอาหารแล้วกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะเด็ดครับจัดว่าเด็ดผมบอกได้เลย นะวันนี้พอละได้2ตัวก็สบายใจแล้วฮะ นึกว่าจะไม่ได้อะไรเลยนะ ไปรอดูที่ร้านอาหารเลยนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านดาวหวันนะฮะดาวหวันลาบเป็ดสุพรรณนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย น้ำมันรั่ว อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะให้เขาทำหมึกซาซิมินะที่เพิ่งได้มาสดๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
นะเดี๋ยวเผื่อมีเพื่อนๆมา
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยว
คืออะไรอ่ะ
หมึกผมตกได้ จะให้มาทำซาซิมิให้ด้วย
เฮ้ยทำยังไงทำไม่เป็น
แล้วก็คิดตังค์เลย
ทำแบบไหนอ่ะ
ก็ซาซิมิไงซาซิมิไงซาซิมิหมึกสดๆบ้างแล่แล้วก็บ้างซอยๆฮะ
แล้วยังไงเอาขี้เอาอะไรออกใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่กินทั้ง
ใช่กินแค่เนื้อเมื่อกี้ไม่กิน <laughs> ครับ
นึ่งดีไหมคะ เจ๊มีปูนึ่งปะ
เจเขานะครับว่าจะเข้าไปถ่ายทำ ขั้นตอนการทำปลาหมึกนะฮะ ครับ
ทำยังไงพี่ไม่ใช่ว่าทำเป็นนะเนี่ย
เหรอก็
เป็นให้ทำไงหนูทำไงผ่านี่เหรอ
ผ่านก่อนใช่ ผ่านี้ใช่ไหม แล้วก็เอาข้างในออก มันหมึกสะอาดเลยครับเพราะว่าหมึกมันไม่โดนน้ำจืดเลยหมึกน้ำเค็มมาเลย โอ้ไซส์ได้อยู่นะนึกว่าจะไม่ได้แล้ว
ตักตกที่ไหนมาฮะเนี่ย
ตกหน้าอำเภอสัตหีบฮะ เล็ก เล็กๆกว่านี้ฮะ
เนี่ยเหรอ
นั่นแหละใช่เลยครับ นั่นแหละ
วางเลยนะ
ครับวางเรียงสวยๆเลย
สีมันจะไม่พอ
เอาแค่
แล้วอย่างนี้คือยังไง
ก็หั่นนะฮะหั่นเป็นชิ้นๆไปเลย หั่นท่อนๆไปเลยฮะแล้วก็วางไว้ขยุมหนึ่งแค่นั้นเอง ก็เรียบร้อยฮะก็เดี๋ยวให้จัดแต่งจานแล้วเดี๋ยวมันรอดูกันทีเดียวเลยดีกว่า อ๋อนี่แซลมอนมาแล้ว
ตอนทักทายนะ
ฮะ
ตอนอีนี่เขาค่ะ
This Mr. Lamberg นะ Mr. Lamberg nickname คุณนิกคุณนิก <laughs> Butterfly Butterfly from Denmark อันนี้พี่แหม่มนะฮะ เป็นแคดดี้คู่ขาประจำนะครับ นี่โอ้นี่รูปแกงพาเขามานี่มาแล้วนี่ซาซิมินะซาซิมิแซลมอนสดๆนะครับแต่สดไม่เท่ามือผมหรอก <laughs> ไปมาแล้วนี่
เช็คก่อนเฮเช็คก่อนให้คนนี้เช็ค
มาแล้วฮะหมึกสดซาซิมิสดๆนะครับจากทะเลสัตหีบเมื่อกี้เลยนะ
คนเช็คแรกอะคนเช็คเช็ค
คุณเน็ก You try, you try, you try first. <laughs> My squid. My squid.
เอาคนนี้เช็คก่อน โอเค
โอ้ very fresh ไหม
อร่อยไหม
<laughs> ซาซิบิ วาซาบิเยอะนะให้แหม่มลองดิพี่แหม่มลองดิ เดี๋ยวลองดูดูยังสดอยู่ไหมเนี่ยยังมีสียัง สียังยิบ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 อยู่เลยนะ
จะกินวาซาบิมัน ขึ้นจมูกเลยเมื่อกี้
เอางี้แหม่มมาลองงี้
ตาจะไหล
สดไหม
อืม
<laughs> จิ้มวาซาบิกันเยอะ นี่ครับ นี่ก็เป็นเมนูต้มยำนะฮะ ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง นี่ราคาไม่แพงนะราคาถูกมากๆ นี่นะฮะเมนูปูผัดผงกะหรี่ของที่นี่นะครับนี่น่ากินมากนะปูม้าสดๆนะฮะ
ปลาน้อยปลาน้อย
นี่
คุณครับ ปลาละกล้วยปลา
แล้วก็อันนี้เมนูหายากนะอันนี้ปลารากกล้วยนะฮะที่อื่นไม่มีนะ นี่ปลารากกล้วยทอด อร่อยอร่อยเลยชอบมากครับกินกับซอสพริกนะ นี่ วันนี้ก็ <laughs> นึกว่าจะไม่มีอะไรนะมันก็ พอมีอยู่นะฮะแล้วเดี๋ยววันไหนว่างๆนะแบบว่าลมน้อยๆหรือว่า วันหยุดนะเดี๋ยวผมก็จะมาตกที่หน้าอำเภอนี้อีกสักครั้งให้เพื่อนๆดูนะครับแบบว่าแบบลมนิ่งๆเลยน้ำสวยๆนะผมว่าตัวเยอะแน่ๆนี่ขนาดแบบ ลมแรงๆนะ น้ำขุ่นๆเลยอ่ะน้ำขุ่นๆเลยยังมีตัวไล่จับนะฮะ ถือว่าหมายดีเลยนะครับแล้วก็ร้านนี้นะฮะเอาเมนูอะไรเอา อะไรมาให้เขาทำได้เลยนะ ใจดีมากไม่ว่าอะไรเลยนะครับ เยี่ยมเลยอ่ะก็ เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆนะครับใครผ่านมาแถวนี้ก็จัดไปนะฮะไม่ได้อร่อยแค่เมนู ซาซิมิหรืออะไรพวกนี้นะเขามีลาบเป็ดนะที่เป็นจุดเด่นของเขานะครับ แล้วก็พวกอาหารทะเลซีฟู้ดทั้งหลายมีหมดเลยนะฮะปูเปอร์นะครับ กุ้งหอยปูปลาครบนะฮะ อ่ะวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะฮะที่เสียสละเวลามาดูอ่ะก็ แล้ววันหยุดนี้จะไปไหนอีกยังไม่มีแผนเลยนะแต่ก็น่าจะอยู่ในยังไม่ไปจากหมึกนะฮะแต่ปลาไม่ได้เลิกตกนะแต่ว่าช่วงนี้ขอหมึกก่อนขอทุ่มเทให้หมึกก่อนเพราะว่าผมเพิ่งเข้าวงการมาอยากไปให้สุดไปให้สุด วันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย